คณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภา ลงพื้นที่เกาะสีชังจังหวัดชลบุรี ประชุมแบ่งกลุ่มจัดทำแผนพัฒนาแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำ ไฟฟ้า มลพิษ ท่าเรือและการท่องเที่ยว เร่งรัดช่วยเหลือประชาชนให้เป็นรูปธรรม ในวันนี้เวลา 10 นาฬิกา พลเอกวรพงษ์ สง่าเนตร รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง หัวหน้าคณะทำงาน พร้อมด้วยนางกอบกุล อาภากร ณ อยุธยา รองประธานกรรมการคนที่สาม คณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภา ได้ลงพื้นที่อำเภอเกาะสีชัง โดยมีนายวิวัฒน์ มหาผลศิริกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมแบ่งกลุ่มเพื่อจัดทำแผนพัฒนาแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำ ไฟฟ้า มลพิษ ทั้งทางขยะ อากาศ มลภาวะ ฝุ่นละออง การปรับปรุงท่าเรือ และการพัฒนาท่องเที่ยว แผนพัฒนาเกาะสีชัง 5 ปี ปี 2566 ถึงปี 2570 ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาช่วยประชาชน ณ อาคารอเนกประสงค์ศูนย์ราชการเทศบาลตำบลเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี พลเอกวรพงษ์ สง่าเนตร รองประธานกรรมการคนที่หนึ่งได้กล่าวว่า การลงพื้นที่ในครั้งนี้ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 22 มีนาคม ได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากประชาชน ประเด็นการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ไฟฟ้า มลพิษ การปรับปรุงท่าเรือ และการท่องเที่ยว ซึ่งได้รับทราบปัญหาเบื้องต้น และได้มอบหมายให้ส่วนราชการนำไปพิจารณา โดยในวันนี้เป็นการแบ่งกลุ่มเพื่อประชุมจัดทำแผนพัฒนาแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยแบ่งเป็นหกกลุ่ม แต่ละกลุ่มประกอบด้วยสมาชิกวุฒิสภา ผู้แทนจังหวัด ผู้แทนองค์กร ประชาชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นและจัดทำแผนร่วมกัน สำหรับในวันรุ่งขึ้น คณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภา และผู้เข้าร่วมประชุม จะลงพื้นที่ตามจุดต่างๆ บนเกาะสีชัง เพื่อให้เห็นสภาพปัญหาที่มาจากพื้นที่จริงในแต่ละประเด็น พร้อมรับฟังข้อมูลจากผู้ดูแลและประชาชนในพื้นที่ โดยจะนำข้อมูล ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะที่ได้รับฟังไปติดตาม เร่งรัด และเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตามอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาต่อไป นิวส์ 24 นิราช ทิพย์ศรี รายงาน